สวัสดีครับ วันนี้ NUKER ขอนำเสนอโมเดลรูปปั้น รถกระบะแคปยกสูง สำหรับคันนี้จะเป็น Chevrolet Colorado X Cab แซด เจ็ดสิบเอ็ด สองจุดห้า แอล ที เกียร์ธรรมดา ห้า สปีดสีดำปี สองพันสิบ สำหรับคันนี้รายละเอียดจะมีอะไรไปติดตามรับชมกันครับ มาเริ่มจากด้านหน้าของตัวรถกันก่อนนะครับ สำหรับคันนี้มาพร้อมกับกระจังหน้าสีโครเมียม ไฟหน้าจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์พร้อมแสงส่องสว่างแบบฮาโลเจนมาพร้อมกับไฟตัดหมอกแบบฮาโลเจนมาให้และตกแต่งสีเงินที่ใต้กันชนหน้ามาจากโรงงาน ขยับมาที่ข้างขวาของตัวรถกันครับ สำหรับด้านข้างของตัวรถจะประกอบไปด้วย ล้อแม็กลายเดิมจากโรงงานขนาด สิบหก นิ้ว พร้อมยาง สองสี่ห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก พร้อมซุ้มล้อติดมาให้จากโรงงาน มือเปิดประตูและกระจกมองข้างสีโครเมียมพร้อมไฟเลี้ยว และติดตั้งคิ้วกันสาดมาให้เฉพาะประตูหน้า มีโลโก้โคโลราโดมาให้ที่ประตูหน้า และมีโลโก้ แอล ที มาให้ที่หลังกระจกบานแคป มีบันไดข้างติดตั้งมาให้จากโรงงาน และมีสติกเกอร์ แซด เจ็ดสิบเอ็ด มาให้ที่แก้มข้างท้ายกระบะ สำหรับคันนี้แคปยังเปิดไม่ได้นะครับ มาชมในส่วนของด้านท้ายกันครับ สำหรับด้านท้ายของคันนี้จะประกอบไปด้วย ไฟท้ายแบบฮาโลเจนมาพร้อมไฟเลี้ยว และไฟถอยหลัง พร้อมติดตั้งพื้นปูกระบะไลเนอร์ของเชฟโรเลตมาให้ด้วย พร้อมไฟเบรกดวงที่ สาม บริเวณด้านหลังหัวเก๋ง และมีลวดไล่ฝ้ากระจกหลังมาให้ มือเปิดฝาท้ายจะเป็นสีโครเมียม พร้อมแถบตกแต่ง กันชนท้ายจะเป็นสีโครเมียมตัดกับสีดำ ฝั่งซ้ายล่างจะเป็นโลโก้เชฟโรเลตมาให้ ส่วนฝั่งขวาล่างจะเป็นโลโก้ สองจุดห้า ซี ที ไอ สำหรับเครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ขนาด สองพันห้าร้อย ซีซี ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหก แรงม้านะครับ สำหรับรายละเอียดของด้านซ้ายจะเหมือนกันกับรายละเอียดของด้านขวา เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ ถ้าอยากดูคันต่อไปก็กดติดตามครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ